มาชุงค่ะ <laughs> มาหรือยัง <laughs> มาชุงค่ะอ่า เมื่อใน เป็นแทงวันหนึ่งที่เดไลเสือปีกนกในพี่น้องเขาเขาค่ะเนาะกูวันนั้นได้ก็เปิดว่าหนึ่ง มี ท่า ที่หนึ่งท่าที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดมานำหนาวะหูหลายท้าวะลืมลืมอ่า และ มือ วัน พัดที่ป่นมาใน คาเลยลงไว้ว่า เฮอเป็นทาเลนเหมือนเรื่องหนังซ่อนตีนข้างย่างตีนตั้มฮือเข้าปางแถบปันปางอ่าว่ามันนั้นก็แถบย่อยนะ อ่าได้ลาดเนี่ยมาหมดแล้วนั่นปอว่ามือกูปอกมือเขาเรียกมือเขาเฮียนอยู่ได้เขาเรียกว่าการนกตัวล้อมนะการนกตัวล้อม ตั้งแต่หนึ่งต่อจบขบวนท่าทั้งหมดนั้นเขาเรียกว่าตีมได้ใส่ปีกเออการตัวล้อมมันก็เลยตัวล้อมล้อมป่องว่าอ่ำมีปีกอ่ำมีขนทั้งอ่านั่นป่องว่า อ่าอ่ำมีปีกอ่ำมีขนนั่นคือป่องว่าตัวล้อมกำได้เมื่อไหร่ที่มาใส่ปีกในพี่น้องเขาค่ะ ปีกนกของค่ะอ่าในปีกนกของ เตียนคาเฮ็ดอยู่ อืม <laughs> เตียนคาเฮ็ดอยู่ที่มือเล็กที่มืออ่าสลาเฮาคาที่เฮาคาอยู่เมืองจอกแม่อยู่เมืองสีป้อเฮสลาเฮาสอนมาว่าเออเฮ็ดปีกเจ้งในห้างดีเจ้งนั้นเจ้งในห้างดีในอ่า เปลี่ยนเจ้งไหน เปลี่ยนเจ้งไหนค่ะเนาะปีกนกอ่าอันนี้เป็นหางค่ะในที่เต้เต้เต็มเจ้าปีกปีกกันว่านั้นที่เลยอยู่ที่ข้างค่ะอันนี้เป็นหางเอ่อกุยกับมือนี่มีปีกมันมีแกะมีหางมันอ่ะ ในอันนี้เดี๋ยวมัดจับคอค่ะกูปูกูบอกเขาเดี๋ยวควายสายมันลงมาเห็นไหนเมื่อในอ่าที่คาเฮ็ดไหน มันเดี่ยมควายมันเดี๋ยวลงกว่าไตกิ่งแห่ของเขาเห็นไหนสองผัก ค่ะเนาะอ่าพอเอามาไข่กันเห็นไหนพอเป็นนางยิงมาใส่ไหนมันมีอกแลมันเต็มพอหางหลีก็เบอร์จังนั้นข้าเอามาใส่ไตกิ่งแห่เขาเหจันกว่าทั้งสองผัก สองซ้ำเขาจะใส่ปีกนกอันไหน อืม ข้า พอมีคนจอยมัดก็จอยมัดปันบ่มีคนจอยก็มัดเอาหังกล้วยเฮ็ดไหนกล้วยหน่ากำน้ำคาวา อ่ำปันเผอจอยเผอมือเขากว่าอยู่ที่นางงานเขา เตกานกก็เขาหลวมหมอมัดหังเขา นะมัดไตกิ่งแห่ค่ะอ๋อมัดไตกิ่งแห่ว่ะมัดไตนอกศอกค่ะเนาะ มัดไตนอกศอกสองภายให้มันมัดเหมือนกัน อ่าเฮ้หางแลตีแล้วมัดเหมือนกันไหน ให้ต่างกัน อืมเนี่ยเห็นไหนฮะ อ่า หันค่ะเนาะ หันค่ะเนาะอ๋อค่ะ เพราะว่า รายการนกของข้า บางบางตีเนี่ยเขาได้ชุบเอาฮะบางตีเขาก็ได้ยิบเอาเห็นไหนเจือกมัน จับเห็นไหนก้อยน่ะของข้าในอ่ำเจอจึงนั้นข้าได้เอามันมัดไว้มือของข้าค่อนข้างที่รอดแล้วที่เป็นอิสระเนาะอ่าข้าได้เฮ็ดบอกมือจึงหือก็เฮ็ดกว่าไรแต่ว่าบางปองในพวกเขายิบเฮ็ดไหนเขาจางกะมือเขาอ๋ออันนี้ต้องไว้ค่ะนะแต่ว่าพอเป็นเปลืองของข้าข้าได้กะมันได้เจอมือเหมือนเรื่องว่าเจอแม่ห้อมฮือเหมือนเรื่องใจแม่แพทย์ฮืออ่าใจแม่หมอกนอนคือฮือใจแม่ปอดแหวนฮือไหนมันมันเจอมืออะไรหมดอ่ากุ้ยกาพวกหมังตีในคอมจางใจมือก็เบอร์ว่าเขาหลุยยิบปีกตาเชอ่าอ๋อค่ะเนาะอันนี้มันเปลืองกัน ปีกใน มีคนถามค่ะว่าปีกเมียวนั่นเป็นเจ้งในปีกนกกิ่งกะลาโลเป็นในปีกนางนกเป็นนั้นปีกอันนี้เป็นกับเบอร์อันนี้เป็นนกแคม ก็ข้ามหูเพอกว่าตั้งจื้อก็ตั้งเอาหังผาหังมัน
เดอะร็อกรีสอร์ท อำเภอปางมะผ้า เดินทางจากปายเพียง สี่สิบห้า กิโลเมตร จองห้องพักโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง สาม สาม หรือ ศูนย์ ห้า สาม หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ ร้านอีสานแซบแอดบ้านไร่ไผ่หวาน พร้อมเสิร์ฟเมนูอาหารอีสานรสแซบมีร้านชาบูหมูกระทะแบบบุฟเฟ่โทรจองโต๊ะหรือสั่งอาหารได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก สอง แปด แปด สอง สอง หรือที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 เจ็ด แปด สาม หนึ่ง
เออกุ้ยกะ ห่างหลีกึ่งเถิก อ่าเงา งามจึงหืออันนั้นแต่ป่วนเอาห้องผังมันค่ะเนาะอ๋อค่ะ เพราะว่าเขาใส่ยาวในก็ ก่อนที่เขาได้ใส่ในเขาได้ยุกมือไหวปีเขากูกำค่ะเนาะ อ่า อ่าก็เบิ่งจังนั้นแหละกำไหนเพราะว่าเขาใส่ยาวไหนเขาก็ได้ไหว อ่ะเนาะไหวกำในแห้งแลคำมัดกับนอกศอกนี่ อันนี้หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองลายเนี่ยนะครับเนาะเพราะว่า ข้าเอาปีก น่ะเอาหลังมือต่อกันเห็นไหน ลงกว่า นี่ ฮะนะเนี่ยพวกคาว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไหน นี่ก็จันขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าสามหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ฮะเนาะหนึ่งสองลายเนี่ยเนี่ย อันนี้ ตีคำมัดกับนอกศอกของข้าใน กระเบือพวกขาเพียดในปีกของขาตั้งคางในมันเด็เพียดจอมหาเนี่ย นะลาย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งสองหนึ่งเนี่ย เนี่ย เมื่อข้าตั้งตัวก็เหมือนกันนะเนี่ยข้าได้ลากมาให้ไหนหนึ่งสองสองเนี่ยพอข้าลากมาตั้งหนึ่งสองสองพอข้าลากตั้งขวามันก็ดีมาทางขวาพอข้าลากทางซ้ายปีกทางซ้ายมันดีมาแล้วก็ปีกทางขวาเนี่ยมันเด่นไหลลงมันเด่นลอยลงกว่า หนึ่งสองสาม สี่หนึ่งสองลาย ขณะกำในปีกมันเด็ดเปี้ยงกันหนึ่งสองสามสี่ เพราะว่า สายดีคำมัดกับนอกศอกคาแล่สายดีมัดกับปีกเนี่ย มันได้เห็นในดาซี อ่าฮะเนาะกำในหนึ่งเนี่ย หนึ่งเนี่ยมันเข้ามาหากันสองมันเด็ดปลายออก นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งสองลาย เนาะเอาค่ะหนึ่งสองสามในอันนี้ก็เหมือนกันแท่ง กำในบ่เฮาเฮ็ดจังไหนหาเนาะ กำใน นี่แม่ อ่าแม่ยุงตาก่อนฮะ แม่ยุงตาในในพี่น้องด้วยปีกของข้า ให้ฮู้จักปีกไอ้เหมือนได้ให้ตีสอนให้ฮู้จักปีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองลายนะ ให้ฮู้จักปีกไอ้ค่ะกำใน เพราะว่าเย่าแม่ยุงตาในมันขึ้นมาแม่บอกนอนคือค่ะบอกนอนคือว่าในในตั้งในในมันติดตั้งไว้ให้ในดาสีค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองลายไหนไหนค่ะ พวกไผ่หนึ่งตั้งไผ่หนึ่งที่เลยลงให้ไหนไว้ อ่าอันเป็นแม่หมอกนั่นคือไหน อ่ะนะกำในหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสอง สองสามหนึ่งสองสี่สองห้าไหน
ร้านนาแต่ชุดชนเผ่า รับตัดเย็บชุดชนเผ่าลาหูแดง ราคากันเอง สั่งได้ทุกขนาดทุกไซส์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้ สาม เก้าห้าแปดสี่
ร้านปลายข้าวบ้านผาบ่องบรรยากาศดีอาหารอร่อย การันตีความอร่อยโดย กำนันตำบลผาบ่องใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยนะจ๊ะ ร้านปลายข้าว โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สอง สอง สอง
แท่งเปิงหนึ่ง กำในห้ำเดมีว่า ถ้า ข้ามแข้ง สอดสอยข้างไหนอันนี้ด้วยไว้ขนาดถอดสอย ข้างข้ามแข้งไหนแข้งตีนซ้ายมือขวาตีนขวามือซ้ายและตีนขวามือขวาตีนซ้ายมือซ้ายต้องไหมคะนะนี่ค่ะนะหนึ่ง สอง สามสี่ห้า หกหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกค่ะนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก หนึ่งสองสามสี่ห้า หกค่ะนะอันนี้สอดสอยฟ้า อันนี้ห้องสอดสอยฟ้ามือไกลสอดสอยข้าง อ๋อค่ะกำในคำแข่งหนังกัน มือไกลในตีนขวา มือขวาตีนซ้ายมือซ้าย กำในคดีเห็นเนี่ย ตีนขวามือซ้ายสอดสอยข้างเหมือนกัน นะต้องไว้นะ นี่นะ หนึ่งเนี่ยตั้งกว่าปีกนกข้ามเหมือนกัน นะ สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะนะเจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองนะเหมือนกันนี่ก็เหมือนกันนะตั้งกว่าปีกนกของข้า สอดสอย ฝ้ากับคามแข็ง มือขวาตีนซ้าย นะเน่ เน่ เน่ เนี่ยมันเหมือนกันก็เพราะฉะนั้นใน ตีนขวามือซ้ายตีนซ้ายมือขวาเลยตั้งตีนขวามือขวามันเหมือนกัน การวางปีกเดียเหมือนกันนะฮะเนาะ อ๋อค่ะอ่า และ แทงอันหนึ่ง แทงอันหนึ่ง วันนั้นกำลืนสุดคาเลยลาดเยาว่า เพราะว่า เขาที่แถบ แถบปันปังนะ แถบย่อยเนาะมีหลายๆมีมีหลายๆแถบที่ใครเฮ็ดไว้อยู่กำในเพราะว่าแถบปันปังเมื่อไหร่ก็ นี่ นี่นี่ นี่ นี่ยิบปีกฮะนะมันไปยิบปีก อ่า อ่าพอยิบปีกห้าม นี่น่ะ อ่า อ่าฉันปีกเขาว่าอันในกำนำเขาเฮ็ดกัน อ่า อ่ามันก็เหมือนกัน ขนะกำได้ เพราะว่าเขาได้เข้าปางแห่งเมียวหนึ่งเมื่อว่าเอ่อปาดป่วนมาในคาไลอ่อนเฮ็ดไว้ว่า เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เนี่ยกว่าที่ไหน เนี่ย กึดอันนั้นย่อย นี่ฮะนะ เนี่ย อ่าอ่าอันไหนกำไหนอันที่ลูกเรียนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอันไหนสองลายนั่นเองนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด นี่นะเฮ็ดหลายกำก็ไรที่คาวานได้ให้เป็นเปลืองเลย เนาะที่ไหนก็ไรนี่ ที่ไหนก็ไรที่ไหนมาปล่อย หนึ่งนะที่ไหนก็ไร กำในที่ตั้งตัวนั่น เพราะว่าเขายิบปีกว่าไหนหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสอง
ร้านอุดมท่อไอเสียโดยหจกชุมพูศรีคอนสตรัคชั่นรับทำงานเหล็กงานสแตนเลสทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นในสถานที่และนอกสถานที่โดยช่างผู้ชำนาญงานติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ห้า แปด ศูนย์ หก
น้ำดื่มคุณภาพต้องน้ำดื่มตราพอเพียงนะคะ
สั่งน้ำ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง
หกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปด เฮ็ดไรกูเมียว กุ้ยกา ปีกที่คาเฮ็ดเฮแลอันคาสอนอยู่ใน นะอันคาสอนอยู่และอันคาเฮ็ดอยู่ใน มันเดมือเฮาขาเดอิสระมือเฮาขาเดรอดแล้ว นะมือเฮาขาเดรอดแล้วมันในในขณะ นี่นะกำในหมังโกดีเขาว่า เฮ็ดไหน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  นะ เฮ็ดไหน กับอันเฮ็ดไหนเนี่ยมันเหมือนกันเลย กุ้ยน่ะแห้งเลยคามาห้อมแม่ห้อมไหนใครให้ปีกเขาในจันลงมาแล้วปล่อยออกกว่า เพราะว่าเขาเฮ็ดไหนเนี่ยมันกว่าปีกเขาในมันโตได้หนูตรงกุ้ย ในขณะเนี่ย เนี่ยไล่ ใครเฮ็ดนั้นก็ไล่เฮ็ดนั้นก็ไล่กุ้ยน่ะคาเนี่ยมันมีหลักการของมันว่า สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะตุ้ยที่ปีกนะอย่าตุ้ยที่หน้าค่ะว่าตุ้ยที่หน้าค่ะมันเล่าเหมือนไงนะเออตุ้ยที่ปีกอ่าให้ปีกเข้ากว่ามาเห็นไหน อ่า การการนก การรำนกกิ่งกะลาคุณจะใช้ปีกอะไรก็แล้วแต่ปีกของใครก็ได้ แต่ว่า ปีกที่คุณใส่ คุณมีอิสระขนาดไหนในการรำ นะครับนะ เมื่อสูเสือปีกเผยเฮ็ดก็ยาวปีกเนี่ยมันมีหลายเจ้านะ อ่าดีลาเชียวเฮ็ดดีตองกี้เฮ็ดอ่าดีเมืองไทยก็เฮ็ดดี เกียงใหม่มีหลายเจ้า Maehongson ก็มีหลายเจ้าเมืองฝางก็มีหลายเจ้าที่เฮ็ดเกียงไฮ้ก็มีแต่ว่า ปีกก้อนหนึ่งและก้อนหนึ่งอ่ำจ้างเหมือนกัน เนาะอ่ำจ้างเหมือนกันอ่าคุยกับว่าอันเป็นลูกน้องตะเป้ค่ะอันคาสอนกว่าก็ที่เป็นในลักษณะไหน นะอ่ามีอยู่สองสามมิ้วค่ะเนาะอ๋อค่ะกำในข้าใครให้พี่น้องเขาเขาปองว่าการการนกกิ่งกะลานั้นใจความก้อยว่าหนึ่งสองสามที่ไหนเนี่ยแต่ละห้องเฮียน แต่ละชุมชน แต่ละตีบางพวกเนี่ยเอามองเห็นไหนเห็นไหนเห็นไหนออกมาให้การโลกก็เย่ากว่าใจค่ะเขาค่ะมีการเข้าออกมีการแถบนะแถบปันปังเข้าก็ไวออกก็ไว นะยุ่มย้ำนับถือดีอันอ่า คนก็อันมัดตัวหลู่หลอมเฮาเจในทั้งหมดทั้งสิ่งอ๋อค่ะก็เบอร์เจ้งนั้นแหละปุ่นดาวันมื้อไหน ข้าดีเฮ็ดเหนลอง เสือปีกนกเว้ย เสือปีกนกเฮเจ้าปีกนกจึงหือกันนั่นเว้ยฮะเนาะอ๋อค่ะบ่วันหลังมา ให้มันบ่เตรียมรูปแบบนั้นเตมาใส่ นกให้มีปีกนะให้มีอันคอยนามันอันมีให้มันมี อันใส่โหเนาะอ่าคุยกับอันมีอันใส่นาก็มีค่ะเว้นหน้าค่ะจึงห่างดีอยู่แล้ว ค่ะอำไปใส่ เนาะอ๋อค่ะก็เบอร์จังนั้นบุญดาวันมื้อในเด้เตกึดยืดไว้กันที่ไหนก่อนครับผมวันนี้ อ่าถึงแก่เวลาที่ผมต้องหยุด สอนในการใช้ปีกนะครับ แต่ละปีกแต่ละคนแต่ละ แต่ละศิลปินแต่ละสลาแต่ละครูบาอาจารย์จะไม่เหมือนกัน แต่ละคนที่ทำปีกมาจำหน่ายมาขายให้เรา ก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าลักษณะของผมผมก็จะใช้เป็น ให้มือของเราเป็นอิสระรำแบบไหนให้ได้ให้ได้ใช้มือใช้เท้าให้ได้มากที่สุดอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมถ้าอยากได้ปีกแบบผมผมจำหน่ายขายตลอดนะครับนะครับ โอเคขอบคุณมาก